สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ นี่นะคะ เราจะมาสอนบอกเลิกแฟนนั่นเองนะคะ สอนบอกเลิกก็คือบอก เลิกว่าคือมันจะมีน้ำยากับเราชมนะคะ โอเคไปกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราทุกคนก็อาจจะแบบ ทุกคนบางคนก็จะอาจจะเดาถูกนะคะ ถ้ามีเสียงพัดลมก็ขออภัยด้วยนะคะ กดแล้วก็กด ท้อแล้วก็กดท้อนะคะ แล้วก็ว่าเขานะคะ นี่ ว่าเขานะคะ แต่ตอนนี้หัวใจยังเหนื่อยอยู่ เราต้องว่าเขาไปเรื่อยๆนะคะ นั่นก็คือ วิธีเอ่อเลิกเขานะคะ ทุกคนต้องดูดีๆนะคะ นี่เหมือนทะเลาะกันแล้วแบบหย่ากันอะเออ อะไรประมาณเนี้ยเอ้ยทะเลาะกันแล้วเลิกกันอะแค่นั้นแหละ ทุกคนดูดีๆนะคะ หัวใจจะหายไปเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกดผิด โอ้ยกดผิด นี่นะคะทุกคน
ไม่มีอินเทอร์เน็ตครับมา
เราก็ต้องว่าเขาไปเรื่อยๆนะคะ โอเค เดี๋ยวจะตัดนะคะ ดีไหม ตัดดีไหม ถ้าไม่เสียง เฮ้ยทุกคนเห็นปะ นี่เห็นไหมทุกคนกลายเป็นเพื่อนแล้ว ทุกคนดูดิดูตรงนี้นะคะ ตรงปุ่มเพื่อนตรงนี้นะคะ กลายเป็นเพื่อนเฉยเลยอะแทนที่จะเป็นแฟนแล้วเขาก็จะเป็นหน้าโกรธอย่างนี้ด้วยนะคะ โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็จะเป็นเพื่อนนะคะแล้วทุกคนก็จะเซฟได้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า
แม่